ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาว AquaBbiew ทุกคน วันนี้บีบิวก็จะมารีวิวกับเรื่อง M3GAN นั่นเองค่ะ M3GAN เนี่ยนะคะ เป็นปัญญาประดิษฐ์สุดล้ำที่สร้างขึ้นโดยเจมม่าค่ะ เจมม่าเนี่ยนะคะ เป็นน้าสาวของเคดี้ค่ะ เธอเนี่ยเป็นสาวโสดที่เก่งและอัจฉริยะมากๆค่ะ แต่อยู่มาวันหนึ่งค่ะ เคดี้กับพ่อแม่ของเธอเนี่ยได้ประสบอุบัติเหตุและพ่อแม่ของเธอเสียชีวิต เคดี้เลยต้องย้ายมาอยู่แบบกระทันหันกับเจมม่านั่นเองนะคะ ซึ่งเจมม่าเนี่ยด้วยความเป็นสาวโสดเธอเลี้ยงเด็กไม่เป็นค่ะ เธอเลยสร้างปัญญาประดิษฐ์ขึ้นมาหนึ่งตัวนะคะ นั่นก็คือ M3GAN นั่นเองค่ะ M3GAN เนี่ยได้ถูกตั้งโปรแกรมมาไว้นะคะ ให้เป็นผู้พิทักษ์ของคนที่เธอถูกเชื่อมต่อนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการดูแล การสอนเทคนิคการใช้ชีวิตต่างๆ แล้วก็ดูแลแทนพ่อแม่แถมเป็นเพื่อนเล่นด้วย เรียกว่าตุ๊กตาตัวเดียวครบสูตรไม่ไหวค่ะ หลังจากที่ M3GAN และเคดี้ได้ผูกพันกันไปเรื่อยๆ เจมม่าเล็งเห็นค่ะว่าปัญญาประดิษฐ์ตัวนี้มันเริ่มมีความคิดจิตใจเป็นของตัวเอง และเริ่มจะไม่ปลอดภัยแล้วนั่นเองนะคะ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรบีบิวอยากให้ทุกคนนะคะ ไปติดตามรับชมกันได้กับ M3GAN วันนี้ในโรงภาพยนตร์นั่นเองค่ะอ่ะ มาถึงรีวิวรีใจของบีบิวกันบ้าง เฮ้ยสำหรับส่วนตัวบีบิวเลยเนี่ย หนังเรื่องนี้มันออกมาจากค่าย Blumhouse เป็นค่ายที่ผลิตหนังสยองได้น่ากลัวมากอย่าง Black Phone เมื่อปีที่แล้วนะคะ แถมได้เจมส์วานส์นะคะ ที่เป็นเจ้าพ่อหนังสยองขวัญเนี่ยมาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย เฮ้ยบีบิวก็แบบต้องดูเท่านั้นจริงๆ และไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะ M3GAN เนี่ยเรียกว่าเป็นตุ๊กตาที่ครบเครื่องมากเวอร์ มันมี feel จริตจะก้านแบบเฮ้ย feel กระเทยมาก แล้วก็โรคจิตแบบชักกี้เลยโอ้โหเหมือนไม่ไหว มันมีความที่แบบน่ารักปุ๊กปิ๊ก แต่ก็แฝงไปด้วยความน่ากลัวจนแบบแค่น้องยืนนิ่งๆอ่ะ ก็เล่นเอาเราขนลุกซู่ไม่ไหวเลยค่ะ แล้วก็มีความแบบเฮ้ยล้อเลียนหนังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบเออ Terminator Terminator ใจ อะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าชาวหนังสยองหรือชาวหนัง horror เนี่ยดูแล้วสนุกมากๆแน่ แถมหนังเรื่องนี้นะคะ ยังแทรกซึมข้อคิดของผู้ปกครองที่คุณจะเลี้ยงลูกอย่างไรให้เป็นคนดีเลี้ยงลูกยังไงให้ไม่ก้าวร้าว อันเนี้ยบีบิวชอบมาก เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยเราชอบทิ้งเด็กๆไว้กับอุปกรณ์ ไอ ที หรือโซเชียลมีเดียต่างๆ โดยที่เราเองอ่ะก็ไม่ค่อยได้คัดกรองกับลูกเท่าไหร่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเออเราปลูกฝังลูกแบบไหนก็จะกลายเป็นแบบนั้นนั่นเอง ถ้าเราทิ้งลูกไว้กับ ไอ ที มากๆเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นเด็กสมาธิสั้น หรือมีผลต่างๆตามมาก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยบีบิวชอบมากๆ มันไม่ใช่เป็นหนังสยองที่เอาแต่ล้อเอาแต่จิกกัดอย่างเดียว แต่มันแทรกถึงข้อคิดจิตใจต่างๆของการเลี้ยงลูกและครอบครัวเนี่ยได้ดีมากๆเลย เรียกว่าคุ้มค่าทุกวินาทีที่จะตีตั๋วไปดูเลยค่ะเธอ ส่วนเนื้อเรื่องที่เป็นของความสยองเนี่ยบีบีบอกเลยว่าเฮ้ยพาลูกๆไปดูได้ค่ะ มันไม่ได้แบบว่าเลือดสาดขนาดนั้น แต่สิ่งที่บีบิวแอบจะติดใจเล็กน้อยนั่นก็คือช่วงต้นเรื่องนะคะ ที่เกริ่นค่อนข้างนานพอสมควรค่ะ แล้วก็มีฉากบางฉากที่รู้สึกว่าเออ ถ้าได้เจมส์วานเข้ามากำกับเนี่ย มันน่าจะขยี้จิตขยี้ใจขยี้ความมันสาแก่ใจได้มากกว่านี้นั่นเองนะจ๊ะ เอาเป็นว่าถ้าใครจะตีตั๋ว M3GAN บีบิวบอกเลยว่าคุ้มค่าทุกนาทีที่ไปดูจริงๆค่ะสำหรับคะแนนบีบิวขอให้ที่ แปดเต็มสิบนั่นเองจ้า เย้ ยังไงบีบิวก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะกับ M3GAN ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์จ้า